สวัสดีครับ สวัสดีชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่ขณะนี้ กลับมาแล้วนะครับกับต๊ะรถเครื่องเก่า วันนี้นะครับพามาชม ซูซูกิ เรดเดอร์ นะฮะ 125 ตัวนี้เป็น 2 จังหวะนะฮะ 4 วาล์ว ลูกสูบแนวตั้งนะฮะ พิเศษอีกอย่างนะฮะ นี่ สตาร์ทมือด้วยนะครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวรับชมเสียงเครื่องนะฮะ สตาร์ทมือนี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ แตะปุ๊บติดปั๊บ แล้วก็ ว่าไงวัยรุ่น สตาร์ทเท้าและมือ ดิสเบรกหน้าหลังเลยนะฮะ ตัวนี้น่าจะ เป็นการไล่เบานะฮะ จริงๆแล้วน่าจะเป็นล้อแม็กนะ ใส่ขอบอลู เรียบร้อย กระจกหาใส่เองนะครับ แต่นอกนั้นนี่ ชุดสีเดิม หน้ากากสวยอยู่นะฮะ ไม่มีริ้วรอย สีสันสดใสอยู่นะฮะนี่ มาอีกแล้ว ช่วงนี้วัยรุ่นเยอะ
ใช่หมอ
จ้า
ใช่หมอ
จ้า จะถ่าย จบไหมเนี่ย มาลองฟัง เสียงเครื่องระบบไฟเลยแล้วกัน ลืมบอกนะฮะ เล่ม และชุดโอน ภาษียกเลิกเสียแล้วนะครับ เพิ่งขาดไปไม่กี่เดือนนี่เองอะ <laughs> ระบบไฟดิ ไฟเลี้ยวออกเปล่า แปว เงียบกิ๊บ เสียงแตรเหมือน แตรลมเนาะแบบนี้ เดี๋ยวลองเครื่อง ร้อนแป๊บหนึ่งนะฮะนี่เพิ่ง จับมาสตาร์ทเลย อ่ะ ปัดโถ ผมว่าโซนิกมีเหนื่อยนะฮะแบบนี้ เครื่องแน่นเปรี้ยเลยฮะนี่ เครื่องแน่นมากครับ Twin Cam Oil Cooler อ๋อ น่าจะเกี่ยวกับระบบระบายความร้อนนะฮะ นี่ไฟหน้าออกนะครับ ไฟสูงไฟต่ำครบ นี่ ตกใจหมด ไฟเลี้ยวนี่น่าจะหลอดนะครับ หลอดดำ มองไม่เห็นนะ เครื่องดีมากครับ มีเล่มและชุดโอน ก็นำไปจดใหม่ที่ขนส่งเองนะครับ เพราะว่าเพิ่งขาดมา ประมาณ 2-3 เดือนนะฮะ 64 จริงๆแล้วในเล่มเป็น 64 นะครับ พฤษภา 64 ก็ขาดมาแล้ว เกิน 3 ปีแล้วก็จดใหม่นะครับ ได้ เล่ม เลขใหม่ นะครับ ราคานะครับก็ใครสนอกสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะฮะ 10,000 บาทครับ ก็ รถดีหายากแล้วก็ ระบบ เป็นสตาร์ทมือด้วยนะฮะ ส่วนใหญ่จะเจอแต่สตาร์ทเท้านะฮะ สตาร์ทมือไม่ค่อยเจอนะฮะ 10,000 บาทนะครับ ก็สนอกสนใจโทรมาติดต่อสอบถามได้เลยนะฮะ เครื่องยนต์ พร้อม กับการใช้งานนะครับ รถอยู่เชียงรายส่งได้หมดเลยนะฮะ ทั่วไทย ท่านอยู่จังหวัดไหนก็ เริ่มต้นราคาที่ 1,500 บาทนะครับ ส่งได้ทุกจังหวัดนะฮะ 1,500 บาท โทรมาสอบถาม โทรมาคุยได้เลยนะฮะ ทักแชททักไลน์ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กับต๊ะรถเครื่องเก่า คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนตัวไหนก็กดติดตามไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนกับ ซูซูกิ เรดเดอร์ 125 cc สตาร์ทมือด้วยนะครับ สวัสดีครับ